คืนนี้ก่อนที่คุณจะเดินทางเข้าสู่ห้วงนิทรา ขอให้คุณมอบช่วงเวลาอันล้ำค่านี้ให้กับตัวคุณเองอย่างแท้จริง นี่คือเวลาแห่งการเยียวยา เวลาแห่งการสร้างสรรค์ และเป็นเวลาที่เราจะร่วมกันปรับจูนคลื่นพลังงานในตัวคุณ เพื่อฟังเสียงแห่งพลังบวก ที่จะช่วยเปลี่ยนจิตของคุณให้เป็นแม่เหล็กดูดเงินอันทรงพลัง บางครั้งหนี้สินไม่ใช่เพียงตัวเลขบนกระดาษ แต่มันคือความรู้สึกหนักอึ้งในใจที่เกาะกุมเราไว้ ความเครียด ความกลัว ความกังวลในอนาคต และความรู้สึกผิดต่ออดีต ที่ฝังแน่นอยู่ในทุกอนูของร่างกายและจิตใจ แต่จากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะวางสัมภาระหนักอึ้งเหล่านั้นลง เราจะปล่อยให้มันลอยออกไปจากชีวิตของเราอย่างนุ่มนวล เราจะสร้างจิตใหม่ที่สว่างไสว มีพลัง จิตที่มั่นคง จิตที่อุดมสมบูรณ์ และจิตที่รู้ว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่งทุกรูปแบบ เริ่มต้นด้วยการผ่อนคลายร่างกาย หาท่านอนที่สบายที่สุด ปล่อยแขนขาไปตามธรรมชาติ หายใจเข้า ลึกที่สุด รับเอาพลังงานบริสุทธิ์ของจักรวาลเข้ามาเต็มปอด หายใจออก ยาวและเบา ปล่อยความเหนื่อยล้า ความกังวลทั้งหมดให้ไหลออกไปกับลมหายใจ ทำซ้ำอีกครั้ง หายใจเข้า ลึก รู้สึกถึงอากาศที่เย็นสดชื่นไหลผ่านปลายจมูก หายใจออก ยาว รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ผ่อนคลายทั้งตัว รู้สึกถึงลมหายใจ ที่เชื่อมโยงคุณกับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล คุณปลอดภัยและได้รับการโอบอุ้มอยู่เสมอ ตอนนี้ ในขณะที่ร่างกายของคุณเริ่มผ่อนคลาย ให้คุณหลับตาลงเบาๆ หากยังไม่ได้ทำ ค่อยๆย้ายความรู้สึกไปที่ส่วนต่างๆของร่างกาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ปล่อยหัวคิ้ว ขากรรไกร ปล่อยไหล่ทั้งสองข้างให้จมลงไปกับที่นอน รู้สึกถึงน้ำหนักที่เคยแบกไว้กำลังคลายออก ผ่อนคลายแผ่นหลัง หน้าท้อง ผ่อนคลายมือ นิ้วมือ ผ่อนคลายขาและปลายเท้า ทุกส่วนของร่างกายกำลังเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ เหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในน้ำอุ่นๆ ณ วินาทีนี้ คุณไม่ต้องแบกรับอะไรอีกแล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะพัก มีสิทธิ์ที่จะรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข และมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ลองจินตนาการเห็นความกังวลเรื่องหนี้สิน หรือความรู้สึกขาดแคลนทั้งหมด ก่อตัวเป็นก้อนเมฆสีเทาเข้ม ที่ลอยอยู่บนหน้าอกของคุณ มองเห็นมัน รับรู้ถึงมัน โดยไม่ต้องตัดสิน แล้วกล่าวกับมันในใจว่า ฉันขอบคุณที่เธอเคยปกป้องฉันจากความกลัว แต่ตอนนี้ฉันพร้อมจะเดินหน้าแล้ว ฉันขอปลดปล่อยเธอเป็นอิสระ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ และเมื่อคุณหายใจออก ให้จินตนาการว่าก้อนเมฆสีเทานั้น ค่อยๆลอยสูงขึ้น และสลายหายไปในท้องฟ้ากว้าง ไม่เหลือร่องรอยใดทิ้งไว้ เหลือเพียงความรู้สึกเบาสบาย และพื้นที่ว่างเปล่าที่พร้อมจะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา Affirmations ชุดที่ 1 การเยียวยาอดีต และเปิดประตูสู่ปัจจุบัน เมื่อพื้นที่ในใจของคุณว่างเปล่าและบริสุทธิ์ เราจะเริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งลงไป ฟังคำพูดต่อไปนี้ช้าๆ ปล่อยให้มันซึมซับลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณโดยตรง ฉันปลดหนี้ได้ง่ายดายและราบรื่น ฉันไม่รู้สึกผิดเรื่องเงินอีกต่อไป ฉันให้อภัยอดีตทางการเงินทั้งหมดของฉันอย่างสมบูรณ์ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่เป็นสุขและเบิกบาน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายจากทุกทิศทาง ฉันมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดในการสร้างรายได้มหาศาล ฉันมีความมั่นคงที่แท้จริงทั้งในจิตใจและการเงิน หนี้สินทั้งหมดของฉันกำลังถูกคลี่คลายอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกบาทที่ฉันใช้จ่ายออกไปด้วยความรัก กลับคืนมาหาฉันทวีคูณ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทองและโอกาสดีๆที่ยอดเยี่ยม ฟังวนซ้ำชุดนี้อีกครั้ง ช้าลง ฉันปลดหนี้ได้ง่ายดายและราบรื่น ฉันไม่รู้สึกผิดเรื่องเงินอีกต่อไป ฉันให้อภัยอดีตทางการเงินทั้งหมดของฉันอย่างสมบูรณ์ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่เป็นสุขและเบิกบาน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายจากทุกทิศทาง ฉันมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดในการสร้างรายได้มหาศาล ฉันมีความมั่นคงที่แท้จริงทั้งในจิตใจและการเงิน หนี้สินทั้งหมดของฉันกำลังถูกคลี่คลายอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกบาทที่ฉันใช้จ่ายออกไปด้วยความรัก กลับคืนมาหาฉันทวีคูณ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทองและโอกาสดีๆที่ยอดเยี่ยม Affirmations ชุดที่ 2 การสร้างตัวตนแห่งความมั่งคั่ง ตอนนี้ จิตของคุณได้เปิดรับแล้ว เราจะยกระดับพลังงานให้สูงขึ้นไปอีก เปลี่ยนจากการดึงดูดเป็นจานเป็นสิ่งนั้นเสียเอง คุณไม่ได้แค่ดึงดูดเงิน แต่คุณคือพลังงานแห่งความมั่งคั่งเสียเอง รับฟังและรู้สึกไปกับทุกคำพูด ฉันคือศูนย์กลางพลังงานแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จิตสำนึกของฉันกำลังปรับเคลื่อนความถี่สู่ความร่ำรวยอย่างถาวร ฉันเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งอันไร้ขีดจำกัด ความอุดมสมบูรณ์คือสภาวะปกติของชีวิตฉัน ทุกๆวัน ฉันดึงดูดลูกค้าชั้นยอด เงิน และโอกาสทองเข้ามาไม่ขาดสาย ฉันมีสติปัญญาในการใช้เงิน และมีพลังอันเหลือล้นในการสร้างเงิน เงินคือพลังงานแห่งความสุข ที่ฉันส่งออกและรับเข้ามาด้วยความยินดี ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไหลเวียนเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันรู้สึกมั่งคั่งและเปี่ยมสุขทุกครั้งที่เห็นเงินเพิ่มพูนขึ้น ฉันเปิดประตูหัวใจของฉันทั้งหมด เพื่อให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและง่ายดาย ฟังวนซ้ำอีกรอบช้าๆ เพื่อให้ความรู้สึกฝังลึกลงไป ฉันคือศูนย์กลางพลังงานแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จิตสำนึกของฉันกำลังปรับเคลื่อนความถี่สู่ความร่ำรวยอย่างถาวร ฉันเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งอันไร้ขีดจำกัด ความอุดมสมบูรณ์คือสภาวะปกติของชีวิตฉัน ทุกๆวัน ฉันดึงดูดลูกค้าชั้นยอด เงิน และโอกาสทองเข้ามาไม่ขาดสาย ฉันมีสติปัญญาในการใช้เงิน และมีพลังอันเหลือล้นในการสร้างเงิน เงินคือพลังงานแห่งความสุข ที่ฉันส่งออกและรับเข้ามาด้วยความยินดี ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไหลเวียนเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันรู้สึกมั่งคั่งและเปี่ยมสุข ทุกครั้งที่เห็นเงินเพิ่มพูนขึ้น ฉันเปิดประตูหัวใจของฉันทั้งหมด เพื่อให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและง่ายดาย จินตนาการสู่แก่นกลางของความมั่งคั่ง ตอนนี้ให้คุณจินตนาการว่า มีลำแสงสีทองอาราม อันอบอุ่น ส่องลงมาจากเบื้องบน อาบไหลร่างกายของคุณตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ลำแสงนี้คือพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล รู้สึกถึงความอบอุ่น ความปลอดภัย และความรักที่ไร้เงื่อนไขจากลำแสงนี้ มันกำลังชำระล้างความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับเงิน มันกำลังเติมเต็มทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ ด้วยความรู้สึกมีเหลือเฟือ จินตนาการว่าคุณกำลังเดินอยู่ในทุ่งหญ้าสีเขียวขจี และเบื้องหน้าของคุณคือม่านน้ำแห่งความมั่งคั่งที่ไหลเอื่อยๆ สายน้ำนี้ไม่ใช่แค่น้ำธรรมดา แต่มันคือกระแสธารแห่งเงินทอง โอกาส และความโชคดี ที่ไหลอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ค่อยๆก้าวเท้าลงไปในแม่น้ำสายนั้น รู้สึกถึงกระแสธารแห่งความมั่งคั่งที่ไหลผ่านร่างกายของคุณ มันนำพาความกังวลออกไป และแทนที่ด้วยความรู้สึกมั่นคงและเปี่ยมล้น คุณสามารถตักตวงความมั่งคั่งจากแม่น้ำสายนี้ได้มากเท่าที่คุณต้องการ เพราะมันไม่มีวันเหือดแห้ง ให้คุณดื่มด่ำกับความรู้สึกนี้ ความรู้สึกของการมีทุกสิ่งอย่างเพียงพอและเกินพอ นี่คือสภาวะที่แท้จริงของคุณ การผนึกพลังงานและส่งต่อสู่การนอนหลับ คุณทำได้ดีมากในคืนนี้ คุณได้ทำความสะอาดพื้นที่ในใจ และได้โปรแกรมจิตของคุณใหม่แล้ว จิตของคุณกำลังกลายเป็นแม่เหล็กทรงพลัง ที่ดึงดูดความมั่งคั่ง และความสำเร็จเข้ามาอย่างเงียบงามและเป็นธรรมชาติ จากนี้ไป เงินจะไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องหวาดกลัวหรือกังวลอีก เพราะคุณได้ตระหนักรู้แล้วว่า คุณมีพลังในการสร้างสรรค์ ในการดึงดูด และในการรักษาความมั่งคั่งไว้กับตัว นอนหลับในคืนนี้อย่างเบาสบายและไร้กังวล ปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และอนุญาตให้พลังจิตใต้สำนึกของคุณทำงานจัดเรียงข้อมูลใหม่ และสร้างเส้นทางแห่งความมั่งคั่งให้ปรากฏขึ้นจริงในขณะที่คุณหลับไหล แล้วพรุ่งนี้เมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้น จงตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกขอบคุณ และความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่า เงินกำลังไหลเข้ามาหาฉันอย่างไม่ขาดสายจากช่องทางที่ฉันคาดคิดและคาดไม่ถึง ราตรีสวัสดิ์แม่เหล็กดูดเงิน ฟังทุกคืนก่อนนอนเพื่อเสริมพลังจิตปลดหนี้ ดึงดูดความมั่งคั่ง และมีเงินใช้ไม่ขาดมืออย่างถาวร อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ และบทสมาธินำทางแบบนี้ทุกวัน